จ้าสวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้องมาโจมปลานำกันมื้อนี้โอ้ยเจียวเด้อ
จ้าแม่น้องไอจ้า
เนี่ยโจมปลานำกันเด้อ
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยครับพี่น้องมาเนี่ย
สวัสดีครับแม่ลูก
สวัสดีครับผมมาจินนิสานบางไหนครับ
สวัสดีครับผมน้องไผ่สาวบางไหนครับ
ไล่กัน มับเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับตอน สีบ่าย 2ครับพี่น้อง ขอบ่าย 3ครับไปรุ่นว่าสิพามาโจมปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
เอาลองเบิ่งครับเราเอาฟองน้ำมานำเราสิพาเฮ็ดแบบใดพี่น้องเอ้ยมันสิให้ทีมงานสี่สาวขี่ผู้ลานแข่งกันจึงให้จังไดพี่น้องเอ้ยจังลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ละพันเนี่ย
ลงรถดันของผู้ใดจมแสดงว่าผู้นั้นน้ำหนักไหล
โบ้ย เอาขนาดว่าในขี้กับหัวอันหัวซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าขี้ดีซ้ำเด้ อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับหมูแดดเดียวพอหน่อยซอยเดิมครับ หมูแดดเดียวพอหน่อยครับพี่น้องทอดมาให้ไหมหอมๆแซ่บหอมรสชาติกลมๆเลยพี่น้องสุดยอดอีหลีครับ เพียงแพ็คละ100 บาทครับพี่น้องสร้างจองให้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อย123หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ ลองคนมาบ่นักมาได้ดอก60ปีตะพู70ยังบ่ปากอยู่ โอ้เลยอยู่ดอนเดียวเด้อพี่น้องไอ้นี่สากลางทุ่งครับ เอามันเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน รอให้รุ่นครับเราสิพาเฮ็ดแบบใดนี่
เรามาเลย ของเขาบ่ได้เอา
อ่ะลูกน้องฮ้อนวิชาครับป่นเปลี่ยนอยู่แถวปากซาแล้ว
ลงก่อนแล้ว
ขาขาวๆก็สิเป็นไล่หมด
บ่เป็นหยัง
โอ้ย ไม่ยังคือ
ฮ้อนฮ้อน
บ่อยากเรียนน้ำอ๋อ
ฮ้อนค่ะ
อยากลงน้ำครับ
เอา แต่พอเราหุ้นแล้วไหม
คุณแม่ เราเฮ็ดอีหยังอยู่ผู้เดียว
จัก เฮ็ดแบบใด
ไปที่พาทีมงานลงก่อนเดี๋ยวน้ำลงมึงเอาลงจานลงเลย ที่เลี้ยงก็ตัดออก
เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ว่ามันเสียให้ผู้ละอันลงไปผู้ใดจุ่มคือน้ำหนัก
จมมือบ่จมพอดี ไปร้านนั้นบีเค เห็นเลยว่า เขาเจ้าให้เอาอยู่สั่นเอาหมดไปยุ่งมาสั่น
แต่แฟนครับก็อยู่หันมาพี่
แม่น ไปเสื่อนสันไทยอยู่หั่นล่ะ บีเคเลย เอาลงมึงหน่อยไหมสินพอดีป่ะ เอาลงให้เต็มเลย
เอาลงเลย
ลงเลยก็ได้ก็ได้ 4 แผ่น5 แผ่นลงมึง
นี่ที่หลังคารถ
แต่มาหลายแผ่นอยู่
หลังคารถบ่พี่รุ่นนี่
แม่น หลังคารถที่เขียวหน่อยแต่สมัยเรียนกรุงเทพ
สตึกบุรีรัมย์พุ่นติ
คุณแล้ว
โอ้
สายเงาด้วย
อัดไว้แน่นๆพี่น้อง
ไปเห็นหรอบ่เอาบ่หนอบัวครับบ่ดอกนี่รุ่นมานะห่วย ให้ได้เพียงกัน ให้ตัวเอาตัว แต่ว่าให้ค่าเขาเจ้าอยู่เด้ เล็กๆน้อยๆอยู่100 200อยู่นั่นล่ะ
ค่าขนมกาแฟกัน
แม่น ค่าเนี่ยแก่เนี่ยถอนเนี่ยมันเรื่อง ธรรมดาเลย
ค่าหยังก็ว่าไปพี่น้อง
ไม่แก่ก็คือเจ้าคือพ่อเสียไปให้เพิ่นโลด
ไปพี่น้อง ไปกันเฮา เอาทดสอบทดสอบพี่น้อง
งบไล่หนึ่ง
ไอ้ปุ้ยขึ้นมึงด้วย
เอาไล่หนึ่งแม่ปุ้ย
อุ้ยตายตายตาย
ไล่นี่โฟมมันเปลี่ยน
อะไรจะเฝ้าขึ้น
ไล่นั่น
อ้าวลูกกระไดเนาะ
ปีนไล่แน่ปุ้ย
ฮะ
ปีนไล่
โอ้ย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  ทดสอบได้นี่พี่น้อง เวลานั่งลง
โฟมไป
เอาขาตีไป
มีดอกเว้ยพอดีเราเด็กน้อยเล่นน้ำ
เขาถึง ลงบัดนี้ห้าว ไปสิลง
ไปสิลงไปสิบ่ลงหัวจี แล้วพ่อเฮ็ดสองนั่นบ่เฮ็ดสองเที่ยเนาะ
เชากล้วยลงก่อนแล้วพุ่น
กาแฟดิกาแฟมาเชิญ
สองฝาด
มาน้องเย็นอาบน้ำเร็ว
สองว่านที่เพิ่นเอิ้น
งาน2 วันพอดีเลยลงอาบน้ำเลยล่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยเพิ่น พี่น้อง เพิ่นแม่น้องไปที่พ่อไม่หยัง ไม่หยัง
ปลาไหล
อยู่ไส อยู่ไส
กาแฟไหลมา
เอาอีกาแฟอะไรไป
เอากาแฟไปอยู่อย่างคุณ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ่ล่ะ
ปาดเครื่องไปหนีกัน
เอา
ไปที่แม่
แม่บอกหันน้ำเลิกว่ะ
ไล่ไปไส เอาเฝ้าปาดไปรุ่นไก่กาแฟเขาไล่อยู่นั่นไปรุ่น
กาแฟ
ปลาไหล แดงลง
โอ้เลิกไปน่ะ
กาแฟไล่ไปไล่ไป
จะดึงไว้สิ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นทางหนึ่งว่าปุ๋ยทางนี้
เวลาไปจับต้นทางคุณเด้อถ้าไปจับต้นจังซี่ขึ้นนะลูก
มือเราก็จับ
แม่ เอาผ้ามานำอยู่เด้นี่
ไปปาดให้ลุงรุ่นไปปาดก่อน
ดูเลย
เอาอย่าโดดแห้งลูกนะอย่าโดดแห้ง
อย่าโดด
อย่าโดดแห้งลูกปลาติออก เอาปาดมา
จังไดจังอันโดด
ตัวใหญ่เตี่ย
ไอ้ไพ่ตอนนี้คุณเจ้าไหวอยู่บ่
หามันนี่ไปอ่ะ จับเอาแน่ล่ะอีกาแฟลงมาไล่
เอาเพียงหัว เอา
ลุงดุนเอาไปเลยนี่สุน
บ่ได้จับดุสันพา
เอาเจ้าบอกไปปล่อยแมวหันนะ
ไปจับเรื่องว่าอย่างนี้เจ้าไปก่อนไป
เอา
ยังอยู่วะ
ยังอีกแผ่นหนึ่งอยู่ เดี๋ยวก่อนไปเอามาให้เดี๋ยวก่อนไปเอามาให้เด้อ เรียกไปรุ่น
หางอีกรอบ
เอาแตกเอาอยู่วะน่ะ โอ้ย
โอ้ยเอาเจ้าว่ามาดิวะ
พอน้องว่าปุ๋ยคืออยู่ ฮะ พอน้องว่าปุ๋ยพายุมันมีอันนั่นเนาะ
ข้าจะไม่เกรงกลัวตัวนั้น
เอาหลายเล่าบุกไปเองวันนี้แมวสินมาจับผดางวันนี้
เฮ้ย
บอกว่าเก่งกลัวตัวมึงนี่เอาแม่ยังไปไล่บ่
เอาเร็วๆ เฝ้าปาดไปรุ่นเขาบอกน้ำเย็นไหลคักแล้วนั่น
ต้มเย็น
เอาเจียวใหญ่บ่กันไปรุ่น
นี่ล่ะว่าหันมันกันไล่
ไอ้หนูเตี่ย
มันไล่ยังสิล่ะมันเต้นดงมาหาข่อยอ่ะ
เอา ไอ้หนูเตี่ย กาแฟไปใส่คือบ่เห็นกาแฟบ่เนี่ย
เอากาแฟไปใส่หรอ
ฮะ ในใส่ เอาบ่เห็นเด้อีกาแฟแหม
เอา
พุ่น
ไพ่ระวังด้วยไพ่หมุนด้วย
เอา พี่น้อง เอาเดี๋ยวเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยถึงกาแฟกับนมเย็นกับไอ้หนู
ขาขาวๆบาดมืด
เออ เอา แนมอยู่ แนมอยู่
หัวปลาไหลโดดลงกับปาก ปาดแล้วดึงมาใส่เอานี่ปลูกไว้น้ำมันอะไรจังซี่ เป็นพอดัง ปลูกไว้น้ำเลือดเลย
บ่ได้
พี่น้องกำลังปาดหญ้าอยู่ น้ำขึ้นบักหลายเนาะแต่กี้มันน้ำบ่หลายปานนี้
เขาก็ไม่หนีเขายากที่นี่
อ๋อปลาซิวหลายพี่น้อง ก็สิได้ปลาคอหรือปลาหยัง
ขอที่ก็ได้ครับ
นี่เดี๋ยวนี้หญ้า
เราจะย้ำมาที่เลยก็ได้
พอยรุ่น ให้เบ้าปุ้ยไปแล้วเจ้ามาอยู่หญ้านี่เขาในผาดัง มาอยู่หญ้าเขาในผาดังไว้ ฮะ ให้มันขาดก้อนเตี๋ย ไปกันให้มันขาด อย่าดึกโอ้ยดึกขึ้นมาจังไดล่ะเอา
เอาอย่างนี้เอาน้ำ
แต่ว่าคนตอนอยู่จริงบ่ได้
หยา
วัยรุ่นมาอยู่หยาเจ้ามาให้เป้าปุ๋ยเอาสิเจียว
เบิ่งแล้วเป็นสันกูจนนักมวยน้องปุ๋ย
พี่น้อง ปาดขาดเด้อพี่น้องบัดนี้กำลังดึง
หมาพ่อหมาอะไรหนูดิ
หมาก็ไล่หนู
ไป เห็นว่ากาแฟ ไม่ต้องมาไล่มันหน่อยละ เห็นมันลงน้ำแล้ว อย่าลงไปเด้อป้าพวกบุ้งเล่นน่ะนะ
ทางนั้นบ่ทันได้ติ
เห็นไดล่ะเท่าบัดนี้จังสิขึ้นได้วัยรุ่น ข้อยก็
เกี่ยวมาพุ่นละอัน
เกี่ยวแล้วคนนี้
บ่จังได ไปแล้วก็สิฮอดความจริงแล้วพี่น้องเอ้ย
จับไว้
ดึงขึ้น
จับนี่ไว้
ปาดหญ้าขึ้น
กันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิมีบ่มี
สิได้เป็น
ว่าดิจ้องไปถ่ายผู้หลายมาดึงซอยหมู่เด้นี่
เอาคนมาหนุนนะ
เลย
โอ้ยเสียดายขึ้นหลายบ่ได้
เลยบ่ได้มาเหรียญน้ำน้ำมูซ้ำ
หญ้าใส่แล้วพี่รุ่น
อ๋อมีเสีย กันให้ยังดีพุ่นละ
แม่นมาบูมาหอดไล่เมียเลยเหรอ ถือไม้เราดึงหญ้าอยู่
เราบ่มีดอกเรานักสูง
ไปขึ้นมาได้
เสียแขนยาวยังดีถุงมือยังดีพุ่นแล้ว เซฟยังดีเหรอเนี่ย สายลุยเนาะ
มันสิมีปลานิ่นหรือปลาคอล่ะพี่รุ่น
ทั้งสองอย่างเลยมีตัว
ฮะ
มีทั้งสองอย่าง
นิ่นก็มี
มีอดปลาไหล
ปลาไหลเขาบ่เอาน้ำเด้อ เดี๋ยวสิ
ปลาไหล
เด้อพี่น้องดึงซอยกันก่อนเด้อจ้ะจังเบิ่งอีกเทื่อหนึงให้มันบกอีกจักหน่อยก่อน บกแน่แล้วล่ะ ใกล้แล้วพี่น้องปลาหยังบักหลังปลาหยัง
เอาพอแท้นี่
โอ้ยปลาคอใหญ่แน่ไข่เนาะ
ปูตึกเหลือก
เตี้ย ปลาคอใหญ่แน่ไข่เนาะได้ปลาคอใหญ่ก็สิคุ้มค่าอยู่ ปาดใหญ่ๆจังสิ
เด้อพี่น้อง
ปลาคอใหญ่ปลานิ่นใหญ่
เอา ไปเกี่ยวปู
เอา
เอาเกี่ยวเฮียเตี้ย เดี๋ยว
จึก ดึง
โอ้ยเหลือปลา
ปลาเด้
แม่ปลาเข็ง
เอาแม่ไป
โอ้นั่นนั่นพี่น้อง
เข็งเอ้ยได้
โอ้ปลาเข็งเลยเด้อ มันมาน้ำหา
มันน้ำหัก
อันนี้ปลาเข็งหน้าพี่น้อง
ปลาหน้าน่ะล่ะ
มันเป็นไหนใหญ่
เพราะมันปลาเข็งคนหลายมื้อนี่ เพราะปลาเข็งอัน
ของคุณหลายโตใหญ่
ตัวใหญ่ นี่ปลาเข็งหน้า
ของแม่นกินไข่เหรอพี่น้อง เมื่อเช้าเนี่ย
ไม่มีแล้ว
เอาไปเฮ็ดคลิปนะกู ห้องไข่โอโตอยู่ทั้งสี่โตเก็บนะปล่อย
ปล่อยซ้ำ ปล่อยเลย
โอ้ย
ถ่าย
ไปยังหรอ
ปลาคอ
ปลาออกเตี่ย
ปลานี่ละ
เอา
ไหลด้วยเนาะ น้อง
เอากะสิลาตัวเนาะตัดปาดหญ้าซ้ำว่าเจียวขันแม่นเอาเชียงตัดได้คันแน่นอนพี่รุ่น
แต่เพิ่นเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ว่าเป็นซั่นล่ะมันสิสำบายแน่ซั่นเด้
ไปอีตัววงกันลูก
อ๋อโอ้ยว่าแม่นปลาออกหมดแล้วติเนาะเห็นนี่
จะปล่อยปานสิกู
เดี๋ยวเด้อพี่น้องแม่ตู้ไปจับใส่มือก่อน
เร็ว
เอ้ยเป็นหยังล่ะป้าป่วยเอาไว้ไว้ เอ้ยไว้ไม่หยังล่ะ
บาดบ่ล่ะ
ปลากัด
อะไรกัน
เอ้ยใส่ล่ะ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถุงมือเป็นคือบ่ใส่แน่บ่าวปุ้ย
กัดจนบ่ออก
มันเป็นยัง มันไก่หัวใจอยู่
โอ้ ไก่หัวใจอยู่พี่น้อง
ปลาหยังล่ะ
ฮะ
ปลาหยัง
ปลาไหลกัด
ปลา
เฮ้ย
น่าคือลากันว่าบ่เป็นหยัง
<laughs> อย่าให้เด้อบ่เอาใจเด้อ
<laughs>
เอ้ยพี่น้อง
มันจังไดคือกัด
ไปสิจับใส่ถังให้น่ะพี่น้อง
นั่นแหม่เอาแนวจีบแหม่
ขึ้นมาเดี๋ยวยังชีพแต่ขนาดจับมือแท้ๆก็บ่อยู่เสียแนวชีพบ่เนี่ย
น่าลาเลยวะ
แม่นอยู่
เออไปบ่ถือคน
ไปบ่ถึงทางซื้อดอก
ไปบ่ถือทาง ไปล่ะ มาจับใส่ทำไม
มาใส่ถังเนี่ย
บ่แล้ว บ่ได้สิจับใส่ได้
บ่อยากมันได้ว่ามันปลาอันบ่แม่นแมงดา
เออเอา
อ๋อมา
มันบ่มีพิษแม่นบ่มาปุ้ย
หน่อยก็แน่ตัว บ่มีแล้วมึงเจ็บ
ว่านี่ผิดคือแมงดาเนี่ย
ไห้ซะเนาะไห้ซะเนาะบัดนี้
อย่าเด้ออย่าเด้อ
มันมาช่วงไหนเนาะว่าหันเนาะ
ปะ
น้ำหักใจข้าวเอา
ใกล้แล้วพี่น้อง
โอ้ติดน้ำหากหญ้า
มันมาน้ำหักหญ้าโอ้ย
นี่เขาว่ากาจะเก็บบินมาคือนกเจ้าเนาะ
<laughs> พี่น้อง
บินมาคือนกเจ้า
ไปนู่นข่อยฮู้เลย
หมดเลยนกเจ้า เอา
ข่อยฮู้เลยว่าปลามันมาขอนอยู่ทางน้ำข่อย
เอาคือวางกัน
มันเป็นอะไร
เป็นแปลก
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเป็นแปลกๆพะนะ <laughs>
เอาละเอาละ
ไหลปลาไหล
นั่นน่ะนั่นนั่นอย่าโยนใส่กันเด้อเห็นบ่
นี่นี่
เออโยนเอาไว้ในหันละ
นี่มันใช้มือกล้องละ
<laughs> ไก่แล้วเด้อพี่น้อง ไก่ได้รุ่นแล้ว <laughs>
จอแล้วจอแล้วอีผู้โดนอีผู้โดน
จะแล้ว นั่นนั่น
โอ้ขึ้นเลยบ่นี่บ่เลย
บ่ว่าท่านได้ขึ้นได้เอาอีกจังน้อยก่อน
เรือชูชีพเข้าไปเอาบ่
เอาโยนมา
จนหมดพุ่นละ
ปึ๊บ
เฮ้ย
ไม่ยังแม่ว่าเสียน เดี๋ยวเอาผาขึ้น ออกดิ
เขาใส่ละ
ออกจากผาติ
เขาใส่ละ
เขาใส่ละ <laughs> ป้าปุ๋ยเป็นห่วงเขาใส่ละพะนะ <laughs> ยายเนี่ยจกออกจากใส่แล้ววะ เขาใส่ละพี่น้องเอาทางย้อนมา โอ้ยเขาใส่กระจามทอ เสียบก็เก่าละป้าปุ๋ยเอ้ยได้ละพี่น้อง
ที่ส่งทางเงา
ได้ขาสั่นจำเด้
ไผเหรอที่ งามเข้าช่วงมาถึงกับปลา
มีถูกพูด ยาหมดแล้วไปเปียงหมดเดียว
พี่น้อง เอา
ระวังในเด้อไปรุ่นมันจะกินน้ำคอหยา
นั่น
ไม่ยัง
ปลา
เอาลากสองเฮา
ไปคนเนี้ย
เว้ย
พ่อหลากไปอ้าอย่า ไม่ยังหรอแม่ไป พี่น้อง พ่อหลากไป มาสิหลากซอย
มุเจ้าลาก
เดี๋ยว เอาดอนนี่ครับ
เอาเดี๋ยวอีกดอนหนึ่งก่อน
ของผมกินนี่
เป่าดึงเป่าดึง
ไปไหนนะกินนี่
เดี๋ยว
มันไปไม่ได้นะกินนี่ไปเอาให้ผมทีกินนี่
ว้ายว้ายใกล้แล้วพี่น้องว้าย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 
ทางนี้
เฮ้ย
ระวังเด้อ
ระวังทางอันนี้ทางนี้มันสิออกทางนี้เด้อ
ตัวน้ำปัน
นี่ มองมันสิออกมองนี่ละมองขาเนี่ยระวังมันโดดเด้อลากได้บ่ลากได้บ่
เอาเจียวไปเนี่ยเดี๋ยวเด้อ
เอาเจียวในอันเดี๋ยวเจียว
สิโดนนะกินนี่
พี่น้อง
เจียวไปไว้คน
อยู่
มา
กินแรงบ่ห้อง
มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ยังหรอ มาพี่น้อง
อย่าบี
เอาพี่น้องมา เอามาเบิ่งกันแล้วมันยังพี่น้อง
เอาผู้เปล่าเนี่ย
ไหนล่ะผู้ปลาออกดิ ไหนล่ะได้บ่ล่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งกันน่ะ ไหนล่ะว้ายเอาลงรถเอา
เอาแม่มันสิเนาะ
อะไรเพี่
ถือเลย
โยนเห็น ยาตู้รับเอา
เอาไปนี่
เอาแล้ว
เอาแล้วตี
เอาแล้ว
โอ้ปลาดุก
โอ้เมื่อยครับพี่น้องเอ้ย ฟาดบางไงพี่น้องเอ้ยนี่ เอาลุ้นกันครับมื้อนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าวระโบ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 
เอาเลยนะ
เอาเลยตัวน่ะ เอา เอา
โอ้ย
เอาไปดูเพิ่นเอาไว้หันละเอาไว้หันละเราจะบ่กล้าจับ
จับมาแล้วเตี้ย
เออ
เอา
โอ้ปลาไหลปลาไหล
เอาอย่าจับ
ไปไหน
จับทางคุณนะเอา
จับ
จับฝา
จับก่อนยังปาดนี่แม่เนาะ โอ้คุ้มค่าครับพี่น้องมื้อนี้
เอาบ่ได้
ปาดแรกครับซุ้มซื้อวาลาอยู่
ปลาดุกใหญ่
ลาครับพี่น้องเอ้ย
ไหล
ปลา ปลาดุก โอ้โห
ปลาดุกไงปลาดุกไง
พี่น้องปลาไหน
เปีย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 
แม่
เนี่ยตัวน้อยมันวะ
ตัวน้อย
ขาเอาขาออก
เอาขาออกเด้อ
เอาหัวเขาหนีบ่ได้เด้นี่
ขา ไปเราไปรุ่นหัวเข้าหนีบ่แน่น
เด้อล่ะ
พี่
โอ้ยแม่นบ่ล่ะ
โอ้บักไงเลยพี่น้องปลาดุกหน้าตัวพี่รุ่นนี่
ตัวของแท้เลย
โอ้เรามาแต่ใส่บุญเอานี่เนาะ
แม่น
เอาพี่น้องเนี่ยนอนพับหลังงานอยู่ โอ้ล่ะเอามันเป็นจังไดเลยเนี่ย
ตัวเดียว เลย เนี่ยนอนดีตัวใหญ่ๆนี่
โอ้ มีอีกบ่ เอาโอ้นี่เดี๋ยวปลาดุกตัวหนึงไหม
โอ้
โอ้ โอ้โอ้
งู ตัวนี้น้อยปล่อยมันโยนลงได้เด้อเด้อน้ำมันปลาดุกหน่อย
แล้วเราไปเอา โอ้ขาขนาดพี่น้องไอ้ปลาดุกปลาคอ
หน่อยๆนี่ปล่อยมันกันเดี๋ยวเห็นไปถามใหญ่นี่ตัวซ้ำนี่
คุ้มค่าครับพี่น้อง แมน ดึงลงไปเลย
โยนลงน้ำเลย
ระวังถึงหัวเด็กหน่อยด้วยเหรอ
บ่ได้เสียของด้วยว่าเจ้
เอ้ย อ่ะโอ้ยขาขนาดพี่น้อง
กินแรกนี่ดอกพ่อได้ปนได้เกี่ยวนี่ดอก
โอ้ใหญ่ๆเป่งๆครับเอาปลาไหลครับพี่น้องเว้ย
แบ่งกัน 3 คน4คนเท่านี้ละ
อันนั้นปล่อยเลยให้มันใหญ่ยังมาโจมมาอีก
เอ้ยปลาไหลแม่มาเสีย
ปลาไหลปลาไหลนั่น
อยู่ในโซนนั้นสิยังอีกเด้อปูว่า
แม่นอยู่
โอ้ย
ไหนปู
ลงไปครับ
ไม่ยังหรอ
ยังปลาดุกนั่นปลาเชียง
ปลาดุกหน่อยปล่อยเลยปลาดุกหน่อยปล่อย
ปล่อยลงเลย
โอ้ยคุ้มค่าครับพี่น้องเอ้ยนี่
ค่ากลุ่มราคา
ผมซื้อวาลาอยู่ตัวสิขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ย กินน้ำมันหมด3ติ๊กหมดละ
โอ้ยเจ้าดังตึมตึม
เอาปลาเค็ง ลงไปครับพี่น้อง
อันนี้เดี๋ยว
ใส่ปลาไหล
โอ้ปลาโป่งตัวงาม
เอา ไปยัง
ไม่ยัง
ว่าตัว ว่าตัว โอ้ นี่เอาหมดสิเราสมอเจ้า เอาสั้นออกเอา สั้นออกนี่
ดุกไง
ใส่พุ่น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 ปลาไหล
อย่าบอกด้วยว่ามันตะคุ
เอาท่านบ่
ไปใส่ไอ้อะ
พุ่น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  ไม่ยังอีล่ะยังว่าเออท่าน
ก่อนนี่
สั้นออกสั้นออก เอา
เอ้ยนั่นปะ
ปลาไหลปลาไหล
โอ้ย
หมดไปนั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่น
ไหลสิไหลอยู่
ปลาไหล
ไหลล่ะ
แรงเขาไอ้นี่นั่น
เห็นบ่ล่ะ
เห็น
ปลาไหลปลาไหลย้อนบ้านว่างหันนี่เอาออกนี่เด้อเอาออกใหญ่ๆไว้เห็นปลามันออกมันออก
ไม่ยัง
ได้ตัว
สมสำนันละเจ้า
ปล่อยลงเลยกันปล่อยลงเลยรถ
ท่านมันก็อยากโชว์น้ำมูลว่าโชว์ในเพิ่นบ่ได้จับปลาคอน้ำมู
ไม่ได้ปลาคอ
ปลาเดินหายากขึ้น
มีอีกบ่ทางนี่ โอ้พอคนที่ตกพี่น้องเอ้ย
สิสนี่ล่ะสิพ่อได้กินแรงอยู่ดอก
นี่เดี๋ยวปลาเค็งไหมตัวบ่ไงหนึง
จับน้ำมูนะ
เอา
ไหนบ้าปุ๋ยไม่เห็นสันดิ
นั่นไง นั่น
โอ้ยพี่น้องได้แล้ว
โอ้ยให้มันได้ซะเกินยังว่าได้
มันไม่ได้อยู่ในน้ำได้แค่หลับพี่น้อง
สำนันก็เอาละเจ้า โอ้ยมันพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาคอปลาดุกครับพี่น้องคนนี้คักขนาดเลย
คนละปนละเกี่ยวก็สิได้กินอยู่ดอก
ห่วย
ปันกันไปแบ่งไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เอาเตรียมอาวุธเฮาเด้อไม่ใช่ตัวฝากหัวมันหยังอ่ะ
ห่วย โอ้ย
มันหยัง
ตื่นตอนตื่นปลาคอน้อย
โอ้ยตื่นตอนพันนะพี่น้องเอ้ย
ตื่นตอน
ว้ยไป
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ
ฝนสิตก้แล้วเฮาพอได้กินอยู่ดอก
ย ไป
ขึ้นลูกขึ้นเอาโฟมขึ้นมาน้ำแน่ลูกนั่น
มาพวกเหมือนมาเร็ว
มาเร็ว เอาไว้อันละ
เอาฝากห้องพี่น้องเอ้ย โอ้กล้วยเขาคอครับโอ้
เดี๋ยวพวกนี้อยู่ได้กินอยู่ดอก
หมานครับพี่น้องเอ้ย
คนละโตคนละปนก็ดิต้มต้มต้มแกง
โอ้
หรือว่าหมานี่ดอกครับ
เหยียบใส่ออก
เอาเลยขอบคุณเด้อแฟนครับสุหมองสุบ้านมาเสียวแล้วมันบ่แล้วเลยครับเพราะว่ามืดตึมฟ้าห้องมือบังมือวามอยู่
ย่าน
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก็เด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝนที่ตกฝนที่ตก